เส้นนี้นะคะ เราเรียกว่าเส้นหายนะ ทุกท่านต้องเจอแน่นอน นะคะแต่เจอมากหรือเจอน้อยเท่านั้นเองนะคะ บางคนก็รอดพ้นไปได้ ถ้าทำงาน ในช่วงนั้นงานก็จะหนักและก็เหนื่อย นะคะแต่ถ้าทำธุรกิจ ก็จะต้องมีปัญหานะคะบางคนโชคดีก็เอาเงินไปมีเงินตรงนั้นเอาไปซื้อที่ซื้อทางซะอ่ะโอเคถ้าเป็นเงินเย็นซื้อที่ซื้อทางแต่เงินตรงนั้นที่ทางตรงนั้นก็ยังไม่ขายนะก็ซื้อทิ้งไว้ได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรัฐมนตรี หรือ ระดับอะไรสูงๆไงก็แล้วแต่เมื่อเจอเส้นใจ ปัญหามักจะเกิดแน่นอนจะเจอเมื่ออายุประมาณ เริ่มเข้าประมาณ 41 42 42 ถึง 44 ค่ะบางคนเจอตั้งแต่ 41 ฉะนั้นให้ระวังนะคะ ดิฉันไม่ได้ว่าเป็นทุกคนนะแต่บอกเลยที่ดูมา 80% ค่ะ นะคะแต่คนนี้พอถึงตรงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็พ้นแต่ต้องใช้ระยะเวลาฉะนั้นเหมือนไอ้เข้อ้าปากอยู่อย่ากระโดดลงไปใส่ปากมันเท่านั้นเองตอนนั้นการค้าที่เคยดีก็จะช้า บางทีการค้าเอายังไปได้ แต่ลูกเต้าสามีสร้างปัญหาให้อะไรเนี่ยมันจะต้องมีทางไปนะคะฉะนั้นเส้นใจไม่เคยปราณีใครแต่ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าเราจะวางแผนได้ถูกต้องค่ะนะลูกค้าส่วนมากจะเจอตรงนี้ที่มาหาดิฉัน นะคะนี่ก็เหมือนกัน นะคะดิฉันก็บอกว่าให้เขารอประคองไปจนกว่าจะถึงจุดนี้ก็อีกประมาณปีครึ่งค่ะ นะคะฉะนั้นเมื่ออายุท่านเข้า 40 เมื่อไหร่ให้ระวังตัว 40 ถึง 44 ค่ะแล้วแต่ว่ามือจะเชิดแค่ไหนลองพิสูจน์ดูนะคะ